สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมสองคนเช่นเคยในเกม Minecraft part ที่
4ครับทุกคน
โอ้โหถือว่าเรามาได้ไกลนะ
ใช่ครับ
ก็คงจะแบบเล่นไปเรื่อยๆเลยนะก็ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปลงเหมืองนะครับที่ผมพูดไว้ใน part ที่3นะช่วงเวลาที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปผมก็ได้ไปเตรียมพวกมีดดาบ ขวานแล้วก็หาเนื้อนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไฟนะครับเพราะว่าการลงเหมืองมันก็ต้องมืดไงมันก็ต้องเตรียมแบบ ที่ขุดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยพูดไปเรื่อย ก็โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาเหมืองก่อน part นี้เราจะลงเหมืองเพื่อตามหาแร่นะครับทุกคน ไปก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอหาเหมืองที่แบบน่าสนใจก่อนนะครับเฮ้ยอันนี้อะไรวะโอ๊ยโหอย่า
อะไรอ่ะ
โหเกือบแล้วเกือบตกแล้ว หลุมมาดิ
ระวังเด้อ
ขึ้นมาขึ้นมา ไปน็อตมาวิ่งเร็วแล้วนะเฮ้ยเนื้อ ขอเนื้อก่อนได้ไหม
ได้
โอเค นู่นไปเอาตัวนู้นนู่นน็อตเอาวัวตัวนี้นี่ มานี่ โอเคแล้วก็ตามมาเด้อ ตามมาตรงนี้ตรงนี้ ไอ้น็อต
ฮะ
กูว่าถ้าเกิดว่าเราหาแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะคลิปมันจะยาวว่ะเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
อะไร
เหมืองอะไรก็ไม่รู้โอ้ไม่น่าสนใจ ขอเวลา หาเหมืองก่อนถ้าเกิดว่าผมเจอเหมืองปุ๊บเดี๋ยวจะวาร์ปมา ตอนที่ผมอยู่หน้าเหมืองเลยแล้วกันไป
ไป
โอเคทุกคนเราก็เจอเหมืองจนได้ครับโอ้โหแบบใช้เวลานานมากนะครับนี่นะครับหน้าเหมืองหน้าถ้ำนะครับพอผมเข้าไปเนี่ยก็คือมืดตึ๊บ มืดตึ๊บครับทุกคนนะดูดิก็คือยังไม่ได้เห็นอะไรอ่ะ
แล้วในเหมืองนี้จะมีอะไรเบื้องวันโนต
ไม่รู้นะครับ part นี้ก็คือแบบจะลงเหมืองไปตามหาแร่หาสมบัติกัน อ่ะน็อตเดี๋ยวมึงมีไฟอันนี้ไหมไฟที่ว่าเตรียมไว้อ่ะไฟจุด
มี เนี่ย
โอเคแบบนี้แหละไว้อย่างนี้แหละ
เท่ว่ะ
เฮ้ยมันใกล้ใกล้เกินเปล่าขุดไปที่ใหม่ดิ
ขุดไปไหนอะ
เอาไว้ข้างๆสิ
ไว้ข้างๆเหรอ
เราจัดการเองก็ได้มั้ย
อ๋อ
อ้าว
ดับ
ดับ โอเคมันต้องแบบไว้ริมๆหน่อย โอเค ไปทุกคนนะถึงเวลาที่เราต้อง ลงเหมืองแล้วเราจะได้ไปเจอกับอะไรวะ
ไม่รู้
ไปเจอกับสิ่งที่แบบเราไม่เคยเห็นหรือผี
เฮ้ย
เขาว่าในเหมืองนี่ผีโหดไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เราไปลุยกันในเหมืองกันเลยไป ไปครับโห เหมืองใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่จริงทุกคน
หูย น็อตระวังหลงกันนะ
เออ
ติดไฟไว้ทุกที่เลยเฮ้ยโห
กูก็ตามมึงอยู่นี่ไง
น็อต
ไปไหน
เดี๋ยว เลิกจนไม่กล้าเข้าไปทุกคนไปต่อดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮ้ย
เสียงอะไร
ไอ้น็อตมาดู
อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผี เห็นไหมเฮ้ย
เห็น มันคือตัวอะไร
ตามันแดงๆเดี๋ยวขอจุดไฟไว้ก่อน
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ลงมาน็อต
ระวัง
ลงมา
เฮ้ย
ถือน็อตมึงถือดาบไว้ก็ดิ
ถือแล้วถือแล้ว
นะกูต้องถือไฟไว้ เฮ้ยทางนี้
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวลงมาเรื่อยๆเฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยน็อตระวัง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวกูได้ยินแต่เสียงว่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไอ้น็อต
เฮ้ย
กูเห็นอยู่นี่
เห็น
ลงมา
มันคือตัวอะไรอ่ะ
นี่แมงมุมน็อตถือดาบมา
ถือแล้วถือแล้ว นี่แน่ นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเกือบไป
ระวังระวังระวังไปไหน
เฮ้ย เสียงอะไรวะ น็อตระวังนะเฮ้ย
เฮ้ยแร่แร่
แร่อะไรวะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกแร่อะไรอ่ะ
ทุกคนครับ เนี่ยมันเดี๋ยวขอขุดก่อนน็อตขุดเลยเฮ้ยเสียง
เดี๋ยวกูขุดเองมึงเฝ้าระวังหลังให้ด้วยนะ
เสียงอะไรวะ เนี่ยมันมีสองแร่เลยเราเจอ
มันคือแร่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยน็อตดูอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรถระวัง
น็อตไป
โนตจะฟันกูดิ
เฮ้ย
อุ้ยโนต
อุ้ยเป็นไงจะตุยเหรอ
จะตุยอ่ะ เออมึงฟันกูไปแค่
ขอโทษ
ระวังระวัง
โอ้ยเกือบไป โหย
โอ้ย
เรามาหาแร่หรือมาหาผีเนี่ยน็อต
ไม่รู้
เดี๋ยวขุดก่อนทุกคนครับไอ แร่นี้คือแร่อะไรครับเนี่ยดูดิ
เออมันคืออะไรอ่ะ
น็อต ลงไปเอาดิ
โอเค
ไปเราติดไฟไว้ก่อน
เฮ้ยเนี่ยมันเยอะเลยนะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีน็อต
เราขอแร่ตรงนี้ก่อน
เร็วๆตรงมาตรงนี้ด้วย
มันคือแร่อะไรไม่รู้อ่ะ
ติดไฟไว้ก่อน อ๋อมันเป็นต่อทางต่อตรงนี้นี่หว่าที่เราจะลงมาตอนแรกอะน็อต โห โคตรตื่นเต้นอะน็อต เสียงอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปหาก่อนแป๊บนึงนะเราต้องเดี๋ยวขอขุดอันนี้ไว้ก่อนว่ะ
ขุดอะไร
ขุดหินไว้ก่อนเวลาแบบปิดรู เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
เนี่ยเฮ้ย
น้องมันตัวอะไร
เนี่ยน็อต
เออเห็นอยู่มันคือตัวอะไร
เห็นไหม
เห็น เฮ้ย
ขุด
แร่ถ่าน
เฮ้ย เนี่ยขุดปุ๊บมัน เดี๋ยว
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ยแร่ถ่าน ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวกูไม่รู้เดี๋ยวแอบก่อน
เสียงอะไร ระวังนะมึง
โหย ไม่กล้าไปไหนเลยไม่รู้ว่าเสียงอะไรทุกคนเสียง นี่เอาแร่ถ่านก่อนขอแร่ถ่านก่อน
เยอะไหม
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นแร่ถ่านใช่ไหมทุกคนก็อะไรที่ผมไม่รู้ก็ขอโทษนะทุกคนนะน็อตระวังหลังให้ด้วยเด้อ
เออระวังอยู่
โอเคเราขุดก่อน เนี่ยน็อตมาดูดิ เยอะเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เออว่ะเต็มเลย
ช่วยกูขุดหน่อย
ถอยดิกูช่วย
แป๊บนึงให้กูลงไปก่อนโอเคเดี๋ยวกูเฝ้าตรงนี้ให้
โห เยอะเลย
กูแม่งเสียงเลยวะ
ระวังหลังด้วยนะ
โอ้ ขุดมาให้หมด เสียงเลยวะน็อต ก็โอเคครับทุกคนระหว่างขุดนะครับทุกคนรู้สึกว่าพื้นหลังผมเปลี่ยนไปไหมครับ นี่เลยครับพื้นหลังของผมนะครับผมซื้อมาเพื่อแบบเล่นเกม Minecraft โดยเฉพาะเลยนะเพื่อแบบให้น้องๆหนูๆแบบปลื้มเลยไง พวกสีนี่ก็เปลี่ยนใหม่ทาเองกัน2คนเลยนะเนี่ย
ใช่ครับทุกคน
ไปต่อดีกว่า
ไปไหนดี
นี่แหละนี่เนี่ยไอเนี้ยไอนี้เยอะมากเลยเนี่ยน็อต
อันนี้คือแร่อะไรอ่ะ
ขุดเฮ้ย
เฮ้ยรถผี
น็อตอยู่ไหน
ผีผีผี
น็อต อยู่ไหน น็อต เอามึงไปตกอะไรข้างล่างล่ะขึ้นมาปิดรูเลยปิดรู
กูเจอระเบิด
น็อตระวัง
เมื่อกี้กูเจอผีระเบิดเฮ้ยแมงมุม
เฮ้ยไหน
นู่นแมงมุม ผีแมงมุม
น็อตถอยกูอยู่ข้างในเอง
มันมองไม่เห็นเราอ่ะ
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยว
ปิดตามันแดง
เฮ้ยมา
นอนระวัง
ช่วยหน่อย อุ้ยน็อตกูจะตุยเดี๋ยว ขอกินก่อน
น่ากลัว
กินยังไงวะมันกินไม่ได้เนี่ย
ฮะ กินไม่ได้เหรอ อ๋อเนื้อไม่มีเหรอ ไหน นี่ไง
แล้วทำไมเลือดมันไม่ขึ้นให้กูเลยเนี่ย
มันจะขึ้นทีนิดไงมันเต็มหลอดอยู่มันต้องปรับไปทีนิด
เหรอ
มาเดี๋ยวกูอยู่ข้างหน้าเองคราวนี้
โอเคเฮ้ยเสียงอะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวขอติดไฟตรงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะไปด้านไหนเรามันมีที่ไปตั้งเยอะเนี่ย เดี๋ยวโอ้ตรงนี้ตันละโอเค มานะตามมาตรงนี้
เลือดขึ้นยัง
ฮะขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
ไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวติดไฟไปก่อนโอเค
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อะไร
น่ากลัวจังวะ
ตรงไหนเฮ้ย ตรงทางนี้ก็มีขึ้นเหรอ โอ้เหมืองอะไรวะเนี่ย ไป
ไปด้านไหนเดียว
มาตามมา โอ้โหถ่านหินอีกแล้วเฮ้ย เสียงอะไรวะ
ตอนนี้เราเจอมา2แร่แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าแร่อะไรมีถ่านหินกับอะไรนะอีกอันหนึ่งอ่ะ
ฮะเนี่ยไอเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนมันคืออะไรก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเอ้ย
เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยทุกคน เสียงอะไร
โน้ต
อะไร
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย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 ไอตัวเขียวไอตัวเขียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอตัวเขียว ไม่กล้าไปอ่ะเอาไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
กลัวที่สุดเลยไอตัวเขียวอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วน็อตหนีก่อนน็อตน็อต หนีน็อตมันมาแล้วหนี
มาแล้วมาหนีหนีหนี
หนี น็อต
วิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
ทางนี้ทางนี้น็อต ตามมาไหม
กลัวกลัวกลัว
ตามมาไหม
ไม่รู้
โอเคนะเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้าน
ไปไหน
เฮ้ย
มันมา
เฮ้ย
แล้วเราจัดการเองจัดการเองจัดการเองเราจัดการเองจัดการเองเราจัดการเองจัดการเองนี่นี่นี่
น็อตน็อตจัดการจัดการ โอ้โห มีเนื้อไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ได้ไหมโอเคมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ย นอนนอนเฮ้ยเฮ้ยเขียวเขียว
ฮะ เฮ้ยน็อตลงมาลงมาน็อตน็อตน็อตลงมา
เขียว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  เป็นไงแล้วเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยว
มันอยู่ไหน
มันตายมันตุยแล้วมันตุยแล้วมันระเบิด
หยุดเอา
เห็นมันระเบิดเมื่อกี้เออ
มันระเบิดตรงไหน
น็อตแม่งทำไมมันอยู่ยากจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น็อตตามมา
ไอ้รถเสียงอะไรเสียงอะไร
ฮะ เงียบเงียบ ไม่มีนะโอเคน็อตมาตามมานะ เฮ้ยน็อตน็อต
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเราจัดการเองเราจัดการเอง
ใครนะช่วยด้วย
เราจัดการเองตัวนี้
ไอ้น็อตช่วยด้วย
ไปเลยไปเลยเฮ้ยตกตก
น็อตน็อตขึ้น
ตก ตกตก
น็อต ใช่ใช่ใช่
รถกูตกกูตกกูตก
น็อตน็อตน็อต เดี๋ยวโอ้โหหลุมกว้างเลยดิมึงไม่ตกไปลึกโอ้ทุกคนในเหมืองคนเอ้ยน็อตเจออะไรเนี่ยนี่นี่นี่น็อตมาดูดิ
อะไร
กูเจอแร่อะไรก็ไม่รู้
ระวังนะ
ดูดิเสียงผีก็น่ากลัวนี่นี่นี่อันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนครับนี่นี่นี่เห็นไหม
เฮ้ยอะไร เออเห็นมันคืออะไร
เนี่ยเขียวๆลองขุดดิ แล้วก็ตามมาน็อต เฮ้ยน็อตน็อต
มันไม่อะไร
อ๋อกูนึกว่าเสียงผี
น่ากลัวว่ะ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยช้อปปี้ช้อปปี้ ช้อปปี้น็อตน็อตน็อตวิ่ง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 ต้องหลอกต้องหลอกให้มันระเบิดน็อต
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง น็อตน็อต น็อต ระวังน็อต มันตามกูมันตามอยู่
ไป
วิ่งวิ่ง
น็อตเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
น็อตมันระเบิด
น็อตเดี๋ยวเราจะมาหาแร่หรือหาอะไรกันเนี่ย น็อต
ทำไมถ้ำนี้มันสุดสยองจังวะ
เฮ้ย น็อต
อะไร
กูเจอ แมงมุมเอ้ยไม่ใช่
อะไรอะไร
น็อต
มึงเจออะไร
กูไม่กล้าไปไหนเลย
อะไรวะ
มึงดูเสียงอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย
ระวังนะระวังตกระวัง
เฮ้ย
อุ้ยทำไมมันถ้ำน่ากลัวจัง
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าลึกลึกลึก เดี๋ยว
เฮ้ย
ตามมาตามมาน็อตตามมาก่อนตามมา
ตามอยู่
มึงอย่าทิ้งกูดิ
มึงอะทิ้งกู
ไอ้น็อตมีอาหารอีกไหมอะ
มีอยู่5 อันเนื้อ5 อัน
ขอหนึ่งอันขอติดตัวหนึ่งอันได้ไหม
ให้หมดเลย
โอ้ขอบคุณมาก
เสียงอะไรวะเสียงอะไร
เฮ้ยพี่โอ้โหแม่งตกใจ
ค้างคาวค้างคาว
เฮ้ย
อะไร
เจออีกแล้ววะ
ตัวอะไร
ไอ้เขียวไอ้เขียวเห็นไหมนี่เห็นไหมน็อต
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
เจ้านี่ฟันมันฟันมัน
ไปละ
ฟันฟัน
อะไรอะไร
ฟันมัน
อะไรอะไร
ฟันมันฟันมัน
โผล่ก็โดนดิ
เดี๋ยวกูดูหลังให้
โผล่ก็โดนดินี่แน่
ตัวยัง
ตัวแล้วตัวแล้ว
โอเค เฮ้ยตรงนี้ไม่แสงสว่างว่ะ
ตรงไหน
นี่ฝั่งเนี้ย
จำทางออกได้อะไร
เฮ้ย เจอนี้ครับนี่สีทองทองเนี่ยทุกคนอันนี้คืออะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับอุ้ยว้าว มันเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวขุดไว้ก่อนนะครับทุกคน ขุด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 ช่วยกันขุด เอ้าไอ้น็อตไฟหายผีหลอกไอ้น็อตน็อต
ผีหลอกอะไรลูก
ก็ไฟมันมืดอ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราเจอ แร่หิน3แร่แล้วนะ
แต่ไม่รู้ว่ามันคือชื่อว่าแร่อะไรบ้างนะ
คอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคไปต่อนะน็อต เดี๋ยวจะจุดไฟไปเรื่อยๆไปตรงไหนดี ตรงนี้เนาะ ไป มาตามมา
ยังไง
โอ้โหมันเป็นทางแบบแคบๆไปอ่ะ
อุ้ยน่ากลัวจังวะ
อ้าวตัน
ตัน
โอ้ยตามมา มาทางตันเฉยโอ้โหแบบ โคตรมันอ่ะทุกคน ผมไม่คิดว่าการเข้าถ้ำมันจะแบบตื่นเต้นขนาดนี้อ่ะโอ้ทางนี้ก็แคบๆ
ตื่นเต้นไม่พอน่ากลัวด้วย
อันนี้แร่นี้แก หาแร่ไปด้วยนะครับทุกคนนะผม แล้วก็บอกเข้าถ้ำแร่เยอะไง
แร่อะไรไม่รู้เยอะแยะเฮ้ยระวังนะ
โอ้โหแม่ง
อะไรอะไรนอนระวังรอกูด้วยดิใจเย็นๆดิ
เฮ้ย
จะรีบไปไหนลูก
น็อต เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ น็อตมึงคอยดูหลังดูหน้าดูหน้าเดี๋ยวกูดูให้แต่มึงคอยดูหลังนะ
ดูอยู่
เฮ้ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อะไร
ตัว นั่นไงนั่นไง
ขึ้นมาขึ้น
น็อตขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยน็อตน็อตขึ้นเร็วเร็วเร็วกูขอน็อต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 ตามมาตามมาน็อตน็อต
ตามอยู่ เกือบเมื่อกี้กลับไม่รอด ติดแล้วดิเอาไงดี
น็อตตามมาตามมาก่อนตามมาก่อน ตามมาก่อนตามมาน็อตน็อต เฮ้ย
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ข้างบนข้างบนเราขอกินก่อน โอเคไปต่อ
ไปไหน
ทางนี้ทางใหม่ไม่ไปย้อนกลับแล้วไอตัวธนูเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
อะไรอีก
ได้ยินเสียงอะไรอีกวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแร่ดำขอหน่อย
เฮ้ยอะไรมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ได้ยินแต่เสียงเนี่ย นี่ใช่แร่หินไหมครับทุกคนเนี่ยถ้าเกิดใช่นะคอมเมนต์บอกหน่อยใช่ไหมวะไอ้ที่มึงทำอันเนี้ยใช่แร่หินไหม
อันไหน
ไอ้เนี่ยดำๆเนี่ย ที่มึงได้ที่มึงเอามาทำไฟอ่ะ
ดำ แร่ถ่านหรือเปล่า
เฮ้ยโน้ตกูแม่งไม่กล้าไปเลยว่ะ
ไม่กล้าก็ต้องไปอะ
ก็ดูเสียงมันเต็มเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยเฮ้ย
อะไรอะไร
น็อตมึงเห็นข้างๆไหมนี่น็อต
ไหน
มาแอบดูข้างๆลาวาหรือเปล่านะ
ไหน
อันนี้เดี๋ยวกูถอยให้
ไม่เห็นนะมึงบังเอ้ย
ลาวาไหม ทุกคน
มีสิทธิ์นะ
เดี๋ยวน็อต
แต่จะไปยังไงก่อน
เดี๋ยวทำทางต้องทำทางไปโอเคแป๊บนึง
เฮ้ย มีแร่อีกเยอะแร่หนึ่งเฮ้ยน็อตเฮ้ยน็อตมา
น็อต เฮ้ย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 
ระวังระวัง
น็อตเฮ้ย
มาดิมาดิเฮ้ยมันไม่มาใจเย็นใจเย็น
น็อตมาได้ไหม
ทำทางก่อน
กูตกใจน็อตอย่าเพิ่งทำทางนะ
ไม่ทำไม่ทำ
ฟันมันก่อน มันยืนมองอะไรอ่ะ น็อต อย่าน็อตจัดการมันดิ
อะไรอะไร ใจเย็นใจเย็น
กูจัดการเองเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยน็อตมาดิ เป็นไรไหมนะ อุ้ยมึงจะรีบไปใกล้เขาทำไม
เอากูขอโทษ
แล้วก็ตาย
ขอโทษได้ไหมล่ะกูขอโทษ
อุ้ยใจเย็นๆดิไม่ต้องรีบ
กูแม่ง เฮ้ย กูใช้อาหารได้เปลืองมาก
โอ้ย
กูโหตื่นเต้นน่ะน็อตมึงอย่าว่ากูดี
เอ้าฟันกูอีก
ขอโทษ
โอ้ย
ทำตัวไม่ถูกแล้วกูเนี่ย
มึงเป็นไรเนี่ยอย่าล้นดิอย่าล้น
โอเคโน็อต
มึงจะรีบไปไหนเนี่ยใจเย็นๆดิ
โหทุกคน ผมตื่นเต้นน่ะทำตัวไม่ถูกเลย
เฮ้ยอะไรวะ เสียงอะไรวะ
ได้ยินแต่เสียงก็แก๊กก็แก๊กอะไร
อย่าลง
ว่าผีนั่นแหละมาน็อต ทางไหนทางไหน
เฮ้ยไม่รู้
น็อตมาทางนี้
เรื่อง
กูเห็นลาวาอยู่ทางเนี้ยน่าสน
ถ้าเกิดมีเจอผีธนูต้องวิ่งนะเว้ย
มันลงไปไม่ได้ว่ะ
ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงไปด้านนู้น
โอเคมาทางนี้เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อค้างคาว เฮ้ยอะไรอีก
เสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วอยู่ข้างรถแล้วกูเอง
น็อตอยู่ไหน อยู่ไหน
นี่กูอยู่นี่คาแล้ว เป็นไรเล่ามานี่
กูล้นนะดิกูลุก
โอ้ย หล่นอะไรเนี่ยใจเย็นๆเฮ้ยข้างหลังจัดการดิ
มึงดูดิ ไหน
มานี่มานี่จัดการดิ นี่นี่นี่
กูแอบอยู่ข้างหลังมึงนี่แหละ
นี่
น็อตเดี๋ยวกูกินอาหารก่อนเฮ้ย
โอ้ย
ไอเนื้อผีเนี่ยมันกินได้ไหม
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะเนื้อสัตว์ประหลาดกินได้หรือเปล่า
มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ต้องลองตอนนี้เลือดมึงเหลือน้อยแล้วนะ
โอเคแล้วเป็นนึงอย่าเพิ่งไปไหนนะเฝ้ากูก่อนโอเค
โอ้ย อันนี้เรามาหาแร่หรือว่าเรามาหาสัตว์ประหลาดวะเนี่ย ฮะ
หาแร่ดิแม่งไปต่อ
ระวังนะให้กูนำหน้าไหม หรือไงเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอีกเฮ้ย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 
เฮ้ย เจอแร่ใหม่ นั่นไปขุดดูดิคืออะไร
เราขอจุดไฟก่อนเฮ้ย
เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ยน็อต
ระวังระวัง เสียงอะไร
ไม่รู้ เสียงอะไรวะ
โอเคเดี๋ยวเอาแร่ใหม่ก่อน
เฮ้ย ทุกคนอันนี้เขาเรียกแร่อะไรอะทุกคน
ไปขุดโอ้ขุดโคตรยากเดี๋ยวช่วยกัน ปั๊บ
ปึ๊บ อ้าว อ้าว
ทำไมไม่มีอะไรเลยอยู่ดีขุดปั๊บหายไปเลยเพราะอะไรอ่ะ งงโอ้ แร่นี้เยอะมากเลยน็อต
เออแร่เนี้ยเยอะมาก
เนี่ยเก็บไปดิเก็บไปดิ
มันทำอะไรได้บ้างอ่ะ
หูตัน
ระวังนะมึง
ตันว่ะ ไปเก็บไปก่อนนะเดี๋ยวกู
ตันเหรอ
ไปหาทางก่อน
ดูวะตัน
โอ้
โน้ตอยู่ไหน
ตรงนี้
ไม่เห็นอะ
มึงไปไหนเนี่ย
วันนี้ ไป
มา เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตัน
เอา
ตันอีกเช่นเคย
ตันอีกแล้ว
ไป
ระวังนะระวังด้วย
น็อตน็อต
นี่แน่นี่แน่
น็อตช่วยด้วย
นี่แน่
น็อตช่วยด้วย น็อต
เดี๋ยวล่อไปล่อไป
น็อตมันไม่ทางกูมันตัน
นี่แน่นี่แน่
ไอ้น็อต
จะทำไอ้โน้ตเหรอ
เกือบไปไหมล่ะ
มึงนี่เจอแต่ตัวสัตว์ประหลาดเนาะ
ดีนะมึงช่วยกูทันในหาแม่งแล้วทางตันด้วยไง เดี๋ยวขอกิน เอาเนื้อมากินก่อน
ไปไหนดี เสียงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เราไปข้างบนนู้นไหม
มาทางนี้มาทางนี้
ระวังนะวะ
เฮ้ยโหเจออีกแล้ว
เจออะไร
เจอแร่เมื่อกี้ฮะ น็อตขอบ
มีไฟไหม
มี
นะ ไปไหนอะไปไหนบอกกันด้วยนะ
เฮ้ยนี่
อะไรเลย
อันนี้อีกแล้วนี่ไหนลองขุดอีกสักรอบดิอันนี้มันช่วยอะไรวะเนี่ยไอ้ส้มๆเหมือนแครอทเลยนะหิน แร่อะไรเหมือนแครอทมากทุกคนเนี่ยน็อต
ขุดไม่ได้น็อต
เหรอ ทำไมวะ
เฮ้ยทำไมถึงขุดแร่สีเขียวๆไม่ได้อะทุกคน มันคืออะไรอะ
น็อตกูอยากลงไปข้างล่างว่ะ
ไหนลงไปล่างไหน
นี่
มันไปได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ลองเดี๋ยวขอไฟก่อน
โอ้มันลึกเลย
โอ้โหไม่ได้อย่าไป
มันเสี่ยงไปหรือเปล่าไป
ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปบ้างวะเฮ้ย
อะไร อะไร
น็อต
ฮะ
มึงตกอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยผีอยู่ข้างล่าง
อะไร
เดี๋ยวต้องหาทางลงตรงเนี้ย
อุ้ย โดนระวังอย่าไปอย่าไประวัง
หาทางลงตรงเนี้ย
เดี๋ยวกูขุดลงไปเองก่อนมาแล้วก็ตามมานะ
โอเค ขุดไป
ขุดทางไล่ลงไปเลยแล้วกัน
โอ้ เล่นแล้วไม่อยากหยุดเลยทุกคน อะน็อต
อะไร
น็อต
อะไร
ตก
หนีหนี
หนีอยู่
จัดการมัน อ้า
น็อต ใครทำมึง กูจัดการให้น็อตมึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูฆ่ามันให้หมด ใครทำไอ้น็อต
มึงต้องดูแลตัวเองดีๆนะเว้ย
ข้างนอกฝนตกอ่ะ
เออ
กูจะฆ่ามัน
น็อตเอ้า มึงอยู่ไหน
ไอ้เจอแล้วไอ้น็อตเราได้มาเจอกันแล้ว ไอ้น็อตเมื่อกี้กูโดนลาวา
โดนลาวา
เออ
เอา มึงไปทำท่าไหนโดน
เอาก็กูจะไปจัดการไอ้คนที่มันทำมึงไง
เอาไปจัดการคนที่ทำกูแต่มึงดันโดนลาวา
เออ
ไอ้ปึกเอ้ย โอ้ย
part นี้ก็คง จบแบบโง่ๆเนาะ
จบโง่เลยโง่จริงๆ
part หน้านะครับ ผมจะทำอะไรรอติดตามกันได้นะ
เอ้ย
น็อต
โซ่เลยโซ่ดิเอาดิเอาดิ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยโดนนี่แน่
ช่วยกัน
นี่แน่
ช่วยกัน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่เออ
เพื่อจะ
เออเอาดิเอาดิเอา ถ้ามึงตายแล้ว กูก็คงต้อง ลาไปพร้อมๆมึงเลยกันนะเนี่ย นี่แน่นี่แน่เอาดิ เอาดิเอาดิ